เข้ามาทุกทีทุกที ยึดภูผีได้ก็พยายามที่จะตีเข้าไปทางขวาเอาเขาพระวิหาร แล้วก็ภูมะเขือ เอาเขาพระวิหารเป็นที่ตั้งล่าสุดวันนี้สามร้อยนาย รู้ถึงขนาดนั้น รู้ถึงตัวเลขเลย เขาบอกรู้แล้วรู้ไหมได้ยินเสียงวอร์มรถถัง ดังเข้ามาถึงฝั่งไทย
เราไปเจอกับทางด้านของคุณสัมพันธ์ คุณสัมพันธ์ก็เป็นอดีตทหารพรานเหมือนกัน กลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงฮะ เสียงวอร์มรถถัง วันนี้เขาทำทีว่าเอาบ้านพลเรือนมาตั้งอยู่ แต่จริงๆแล้วเป็นทหารฮะ ตามแนวชายแดนเลย ลูกไม้ตื้นๆ ลูกไม้เดิมๆ กลางค่ำกลางคืน ได้ยินเสียงฮะ เสียงวอร์มรถถัง เพราะอากาศมันหนาว ถ้าสมมุติว่าถ้าอากาศหนาว เครื่องยนต์มันเย็น ถ้าเกิดการปะทะกันมันวอร์มไม่ทัน วันนี้ต้องวอร์มเครื่องรถถังอยู่ตลอดเวลา โดยวันนี้อย่างที่บอกถ้ายึดตรงนี้ได้ ยึดผาหมออีแดงได้ จะสามารถตีโอบ ขึ้นมายึดภูมะเขือได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นอีกสมร